การหาค่าความน่าจะเป็นของเหตุการณ์
สวัสดีค่ะ นักศึกษาทุกคน วันนี้ครูจะพานักศึกษาเรียนรู้ในรายวิชาคณิตศาสตร์ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น เรื่องการหาค่าความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ นักศึกษาพร้อมที่จะเรียนกันหรือยังคะ ไหนใครตอบครูได้บ้างคะ ว่าความน่าจะเป็นของเหตุการณ์คืออะไร
ได้ครับ ความน่าจะเป็นของเหตุการณ์คือโอกาสที่เหตุการณ์หนึ่งๆจะเกิดขึ้นซึ่งเหตุการณ์นั้น อาจจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่ก็ได้ หรือไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน
ถูกต้องแล้วค่ะ ครูจะพานักศึกษาไปดูตัวอย่างความน่าจะเป็นของเหตุการณ์กันนะคะ นักศึกษาคะ เหรียญหนึ่งเหรียญนี้มีกี่หน้า แล้วมีหน้าอะไรบ้างคะ
มีสองหน้าครับ คือ หน้าหัวและหน้าก้อยครับ
ถ้าครูโยนเหรียญขึ้นมาหนึ่งครั้ง นักศึกษาคิดว่าเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นมีอะไรบ้างคะ
โยนเหรียญหนึ่งเหรียญหนึ่งครั้ง เหตุการณ์ที่อาจเกิดขึ้นคือ เหรียญอาจจะออกหน้าหัว หรือเหรียญอาจจะออกหน้าก้อย ใช่ไหมครับครู
เก่งมากค่ะนักศึกษา เรามาดูตัวอย่างวิธีการหาความน่าจะเป็นของเหตุการณ์กันนะคะ ให้หาค่าความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ ที่เหรียญจะออกหน้าหัว หาค่าความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ต่างๆ ได้จากอัตราส่วนของเหตุการณ์ที่คาดหวัง กับจำนวนเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ทั้งหมด กรณีนี้ เหตุการณ์ที่คาดหวัง คือเหตุการณ์ที่เหรียญจะออกหน้าหัวหนึ่งเหตุการณ์ เหตุการณ์ที่เหรียญจะออกหน้าหัวมีค่าความน่าจะเป็นเท่ากับหนึ่งในสองของเหตุการณ์ที่อาจเกิดขึ้นทั้งหมด ไม่ยากใช่ไหมคะนักศึกษา เรามาดูตัวอย่างข้อต่อไปเลยนะคะ ทดลองโยนเหรียญสองเหรียญพร้อมกัน เหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นทั้งหมดคือ หัวจะได้ หัว ก้อย ก้อย จะได้ หัว ก้อย หัว จะได้ หัว หัว ก้อย จะได้ หัวก้อย หัว จะได้ ก้อย หัว ก้อยจะได้ ก้อยก้อย ครูตั้งคำถามให้นักศึกษาช่วยกันตอบนะคะ ข้อหนึ่ง ค่าของความน่าจะเป็นที่เหรียญจะออกหน้าหัวทั้งสองเหรียญเป็นเท่าไหร่คะ
จากหลักการคิดที่คุณครูบอก ค่าความน่าจะเป็นก็คือ อัตราส่วนของเหตุการณ์ที่คาดหวัง กับจำนวนเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ทั้งหมด เหตุการณ์ที่คาดหวังคือ เหตุการณ์ที่เหรียญออกหน้า ทั้งสองเหรียญ มีหนึ่งเหตุการณ์ คือ หัว หัว เหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นทั้งหมด มีสี่เหตุการณ์ หัว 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 ก้อย ก้อย
หัว
ก้อยก้อยดังนั้น เหตุการณ์ที่เหรียญจะออกหน้าหัวทั้งสองเหรียญมีโอกาสเกิดหนึ่งในสี่ของเหตุการณ์ทั้งหมดครับ
ถูกต้องค่ะ เก่งมากค่ะ ต่อไปเป็นคำถามข้อที่สอง ค่าของความน่าจะเป็นที่เหรียญจะออกหน้าต่างกันเป็นเท่าไหร่คะ
เหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นทั้งหมดของความน่าจะเป็นที่เหรียญจะออกหน้าต่างกัน เป็นเท่าไหร่ จากหลักการที่คุณครูบอก เหตุการณ์ที่คาดหวัง คือเหตุการณ์ที่เหรียญจะออกหน้าต่างกัน มีสองเหตุการณ์คือ หัวก้อยและก้อยหัว เหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นทั้งหมด มีสี่เหตุการณ์ คือ เหรียญอาจจะออก หัว หัว หัวก้อย ก้อยหัว ก้อยหัว เหตุการณ์ที่ ก้อย ก้อย ดังนั้น ความน่าจะเป็นที่เหรียญจะออกหน้าต่างกัน เป็นสองในสี่ หรือคิดเป็นหนึ่งในสองของเหตุการณ์ที่อาจเกิดขึ้นทั้งหมด หรือคิดเป็นหนึ่งในสอง
ถูกต้องค่ะ นักศึกษาพอจะเข้าใจเรื่องความน่าจะเป็นของเหตุการณ์กันบ้างหรือยังคะ
เข้าใจค่ะ เข้าใจครับ
ความน่าจะเป็นของเหตุการณ์คือโอกาสที่เหตุการณ์หนึ่งๆจะเกิดขึ้น ซึ่งเหตุการณ์นั้น อาจจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่ไม่ก็ได้ ค่าความน่าจะเป็นของเหตุการณ์หาได้จากอัตราส่วนของเหตุการณ์ที่คาดหวัง กับจำนวนเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ทั้งหมด